สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube payliyon ซินแสวัยรุ่นหมอบิวสวัสดีค่ะ นี่คือซีรีส์นะคะการอ่านไพ่และคำพยากรณ์บอกเล่าจากสวงสวรรค์ ซึ่งเดินทางกันมาเรื่อยๆ อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็จะใช้ สำหรับด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นไพ่ชุดที่หมอบิวไม่ค่อยจะได้ใช้สักเท่าไหร่นะคะ ก็คือ Tarot of the seventy-eight Doors ค่ะ แล้วก็ด้านขวานี่ใช้บ่อยนิดนึงนะคะ Angel Answers นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจากการเสี่ยงทายไพ่เนี่ยเราจะทำนายออกมาเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรเป็นพลังงานในด้านไหนนะคะ หมอบิวขอทำสมาธิกับไพ่สักครู่หนึ่งค่ะ เอาล่ะ อืม เดี๋ยวเอาทางนี้ อันนี้ไว้นี่ก่อน เริ่มกันที่ เริ่มกันที่ไพ่ทารอตก่อน ทาโร่ทารอตยิปซีได้หมดเรียก คือก็คือสิ่งเดียวกันหมดนะคะ อ่ะ นะ เออ เพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ หมอบิวมีความรู้สึกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย คนจะเป็นหวัดกันเยอะอีกแล้วนะ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ได้มีโอกาสเข้ามาชมคลิปนี้ เอ่อ ได้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเริ่มกลับมาเป็นหวัด สงสัยเราพวกเราจะต้องมี เขาเรียกว่าอะไรนะ กลับไปใส่มงใส่แมสกันอีกเป็นกิจวัตรแน่เลยนะคะ แต่แต่แต่อย่าให้ถึงขั้นล็อกดาวน์อีกเนาะ อ่า เอาละค่ะ เดี๋ยวขอ สับไพ่ก่อนเพื่อที่จะดูว่าวันนี้ พลังงานของไพ่ห้าใบแรกนะคะ จะได้ออกมาเป็นเรื่องอะไร ทำนายเกี่ยวกับเรื่องอะไร อ่า เราก็มาดูไปพร้อมๆกัน มาค่ะ เป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ อืม นี่ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ ก็บ่งบอกได้ว่าดูจากหน้าไพ่นะคะ โดยที่ยังไม่ทราบความหมายเนี่ยก็คือเห็นเป็นลักษณะของการแบบเบื่อหน่ายเนาะ ไม่รู้จะทำอะไรไม่มีอะไรทำ แล้วก็คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดี ก็ ก็เลยทำได้แค่แบบว่านั่งดูทีวีไป นั่งกินขนมไปนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ พอเราแบบว่าไม่มี passion ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะ เออ เราก็เบื่อเบื่อเงี้ย แล้วเราก็ไม่ค่อยได้ออก อ่า เอ็กซ์ไซส์นะคะ น้ำหนักก็ขึ้นเหมือนลักษณะมันหมอบิวอย่างเงี้ย <laughs> เออนะ คือถ้าเราแบบไม่ได้มี activity กิจวัตรอะไรเยอะ หรือเป็นคนที่ไม่ได้ชอบออกกำลังกายเนี่ย ก็จะลักษณะแบบมีความสุขกับการ นั่งดูทีวีไปนั่งดูซีรีส์ไปแล้วก็หาอะไรกินไปนะคะอืมแล้วก็รู้สึกตัวอีกทีนึงเนี่ยน้ำหนักเราก็ขึ้นขึ้นแล้วนะคะหรือบางคนค่ะไพ่ก็ทำนายออกว่าพลังงานของคนที่เข้ามาดูเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเบื่อเบื่อไม่ค่อยมีอะไรทำนะเออเริ่มชักเบื่อแล้วกับการที่แบบว่าอยู่ในบ้านอยู่ในคอนโดเออเริ่มคิดที่อยากจะลดน้ำหนักนะคะอะไรแบบเนี้ยอ่าประมาณนั้นนะคะเบื่อหน่ายกับการใช้ชีวิตจำเจประจำวันแบบนี้แล้วนะคะอ่ะต่อมาค่ะ โอเคนะคะเป็นไพ่ อันนี้เป็นไพ่ห้าทุห้าขอโทษทีค่ะห้าดาบนะคะ Five of Swords โอ้โหทำไมทำไม energy มันคือเซ็งๆอย่างนี้เนาะ เหมือนไม่ค่อยมีชีวิตชีวากำลังมองหาคิดหาว่าจะทำอะไรดีอืม แต่ว่าสภาพแวดล้อมของเราเราค่อนข้างมีเพื่อนน้อยอ่ะมาบิวมองนะจากหน้าไพ่ที่ปรากฏขึ้นมาทั้งสองใบอย่างเงี้ย เป็นคนจริงๆเป็นคนที่ไว้ใจคนยากเนาะมีเพื่อนน้อยเออเนี่ยแล้วแล้วคนมีเพื่อนน้อยหรือว่ามีความเป็น introvert สูงๆก็จะชอบอยู่กับตัวเองแต่พออยู่ไปอยู่ไปมันก็ต้องมีช่วงหนึ่งอะที่เรารู้สึกว่าเราอยู่กับตัวเองเยอะเกินไปแล้วหรือเราไม่ค่อยมีสังคมไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวไหนอะไรแบบเนี้ยยุ่งแต่กับการเรียนยุ่งแต่กับการทำงานก็เลยคิดแล้วว่าจะทำอะไรให้มันหายเบื่อดีนะแต่ทำอะไรให้มันหายหายเศร้า หายเหงาอ่านะคะก็คุณก็เริ่มคิดพิจารณาแล้วนะคะเออหรือว่าอยากจะทำอะไรให้ตัวเองรู้สึกกระปี้กระเป๋านะคะสดชื่นกว่านี้ประมาณเนี้ยอืมเอาละแผนการอยู่ในหัวแล้วล่ะแต่ตอนเนี้ย ก็แค่แบบได้แต่นั่งคิดใช่ไหม ค่ะ โอ้ บางคนคิดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับคนรักเกี่ยวกับความรักอะไรได้ด้วยนะคะปฏิเสธไม่ได้เพราะว่ามันมีไพ่สองถ้วยขึ้นมาน่ะอืมบางคนก็แอบคิดเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์คือคล้ายๆว่ามีความคิดที่ว่าจะทำเรื่องราวอะไรในชีวิตประจำวันก็ทำไปแต่เรื่องเกี่ยวกับความรักนี่ก็คือไม่ไม่ได้ออกจากหัวเราเลยอะแล้วก็วนคิดอยู่นั่นแหละอ่าวนคิดอยู่อย่างนั้นเช่นลักษณะว่าอยากไปหา อยากไปเจอ อยากไปให้เห็นกับคนรักอ่าไม่พอไม่ได้เจอก็รู้สึกเบื่อเบื่อเหงาเหงาอ่ามีความรู้สึกว่าถ้าได้ไปเที่ยวกับคนรักถ้าได้ไปเจอเจอคนรักไปไหนมาไหนก็อาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามีเพื่อนเนาะหรืออยาก สัมผัสพลังงานความโรแมนติกต่างๆอะนะก็เป็นไปได้นะคะคือจริงๆนะความโรแมนติกจากความรักมันก็จะช่วยมันก็จะหลั่งสารตัวหนึ่งใช่ไหมหมอดูก็ไม่รู้ทางภาษาวิทยาศาสตร์เขาเรียกสารอะไรก็ไม่รู้อะที่จะช่วยให้เรารู้สึกว่าเออมันมันตื่นเต้นนะมันรู้มีความรู้สึกว่าเออกระปี้กระเป๋าขึ้นมาอะไรแบบนี้นะคะอ่ะมาค่ะ อยากออกเดินทาง อยากทำอะไรที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ แต่ว่าก็อยากจะไปกับคนที่รู้ใจอ่ะ อยากจะไปกับคนที่รู้ใจมากกว่าน่ะ อ่ะ มาค่ะ ต่อไป The Chariot อันนี้นี่พูดถึงมีเกณฑ์ที่จะ ขยับขยายถิ่นที่อยู่อาศัยหรือว่าเดินทางท่องเที่ยวได้นะคะ นะ ไพ่ The Chariot ขึ้นมานะคะ คืออาจจะปีหน้าหลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงที่อยู่ถิ่นที่อยู่อาศัยด้วยนะ เปลี่ยนการทำงาน เปลี่ยนอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ออกเดินทางเพื่อท่องเที่ยวนะคะ ในเชิงที่ที่แบบว่าตัวเองแบบพึงพอใจอะไรประมาณเนี้ย ตัวเองมีความรู้สึกว่า จะทำให้ตัวเองมีความรู้สึกแบบเอ้ย เออ เท่ เดินทางแล้วเท่ดี อืม มีความรู้สึกว่ามั่นใจภูมิอกภูมิใจในตัวเองนะคะ ประมาณนี้นะคะ หลายคนอาจจะมีชื่อเสียงขึ้นในปีหน้านะคะ อันนี้ทำนายไว้ล่วงหน้าก่อน อาจจะแบบว่าเป็นที่รู้จักมากขึ้นในปีหน้านะ รู้จักในเรื่องเกี่ยวกับชื่อเสียงของคุณนะอ่ะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปไพ่ใบสุดท้ายของไพ่พลังงานแล้วนะ ได้มาเป็นไพ่ ไพ่ Queen of Cup นะคะ ไพ่ราชินีถือถ้วย ไพ่ราชินีถือถ้วยแล้วลักษณะที่แบบว่าหลายๆคนมูอ่ะ มีเป็นคนมู เป็นคนที่กำลังเรื่องราวเหล่านี้ของคุณน่ะ ที่อยู่ในหัว อยู่ในแผนการ อยู่ในแพลนของคุณ หลายๆคน ใช้การอธิษฐานจิต หลายๆคนพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือหลายๆคนต้องการที่จะเดินทางไปเพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังเบื่อหน่ายอยู่เนี่ย ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ประทานพรให้เราพบทางออก หรือสมสมหวังในสิ่งที่เราร้องขอนะคะ เออ ประมาณนั้นนะ เอาละมุด ก็คือเป็น เป็นธรรมดาของคนที่ มีความรู้สึกคาใจอะไรบางอย่างมีความรู้สึกเบื่อเบื่ออะไรบางอย่าง แล้วก็ต้องการที่จะเดินทางไปไหนกับคนรู้ใจไปหาคนที่เป็นอดีตคนรู้ใจก็ได้นะคะ เพื่อที่จะหาคำตอบบางอย่างโดยที่ นะคะคำตอบนั้นน่ะเป็นคำตอบที่ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะนำทางไปด้วยนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้เราได้เจอใครสักคนหนึ่งในระหว่างที่เราเดินทางก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน อ่ะ ต่อมาค่ะ ก็เป็นไพ่อีกชุดหนึ่งนะ ชุดนี้หมอบิวใช้บ่อยนิดนึง ก็ไม่ เพราะมันมีความรู้สึกว่าไพ่ชุดนี้มันอ่านง่าย ไม่ใช่อะไรหรอกนะ มันคืออ่านง่ายที่นี้คือมันเป็นคำสั้นๆน่ะ เออ แล้ว แล้วหมอบิวก็ไม่ได้เป็นคนเก่งภาษาอังกฤษมาก แต่ก็พออ่านออก ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันใช้ง่ายดี แล้วก็ วาดสวยด้วยนะคะ อ่ะมาขอคำแนะนำจากไพ่ออราเคิลกันนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่ Oracle นิดนึงค่ะ ถึงเรื่องราวพลังงานด้านบนนะคะว่าจะมีคำ guideline จาก Divine อย่างไรบ้างนะคะ มาค่ะ ไพ่ได้ออกมาเป็น communicate clearly communicate clearly ขอแปลในภาษาหมอบิวนิดนึง มันน่าจะแปลว่า ต้องต้องคุยต้องสื่อสารเยอะๆ ถึงจะเข้าใจประมาณนี้ไหม อ่ะ คือเรื่องบางเรื่องถ้าเราต่างต่างเหมือนเหมือนเรื่องบางเรื่อง ถ้าสมมุติเราไม่สบายใจอะไรกับใคร แล้วต่างฝ่ายต่างก็คิดเองเออเอง แต่ไม่ได้หันหน้าเข้าคุยกัน ไม่ได้เปิดใจอ่ะเขาเรียกเนาะหันหน้าเข้าคุย เปิดใจ มันก็ไม่เคลียร์ มันไม่ชัดเจน อ่า บางคนอาจจะปกปิดอีโก้อัตตาตัวเองอะไรเอาไว้บางอย่าง ใช่ไหมคะ หรือบางคนอาจจะเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป แล้วไม่ได้ปรับจูนเข้าหากัน ต่างคนต่างมีทิฐิมานะอีโก้ในแบบของตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ย การที่ไม่ได้คุยแบบเปิดใจ ไม่ได้คุยแบบ compromise ไม่ได้คุยด้วยความที่มีจิตเมตตานะคะ มันก็อาจจะทำให้พรหมลิขิตน่ะ มัน destiny ที่ถูกเขียนไว้อะเปลี่ยนแปลงไปได้ตาม free will นะ หรือว่าเจตจำนงอิสระ ซึ่งซึ่งเจตจำนงอิสระมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราคิดและเราตัดสินใจทำอยู่แล้วนะคะ พรหมลิขิตมันก็ช่วยอะไรเราไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะดลจิตดลใจเราให้มาเจอเจอกันอย่างไรก็ตามนะคะ แต่การที่ต่างฝ่ายต่างมีอีโก้ ต่างฝ่ายต่างคิดไปเองนะคะ แล้วไม่ได้ฟังเสียงหัวใจของตัวเองที่แท้จริง แต่ฟังตรรกะมากกว่า ฟัง logic มากกว่า มีเงื่อนไขกติกาในการใช้ชีวิตมากกว่า ฟังตรงนั้นมากกว่าอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะทำให้ทุกๆอย่างมันคลุมเครือได้นะคะ คือการฟังเสียงหัวใจของตัวเองเท่านั้น และต้องเป็นการฟังทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฟังอยู่ฝ่ายเดียวนะ ก็จะไม่ชัดเจนในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์อย่างแน่นอนนะคะ หรือรวมกระทั่งถึงเรื่องต่างๆด้วยนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ เพราะฉะนั้นคือหมายถึงว่า ไม่ว่าเราจะไม่สบายใจหรือคุยกับใครไม่รู้เรื่องนะคะ สิ่งเดียวที่ทำให้เราเคลียร์พลังงานลบได้ก็คือการที่เปิดใจคุยกันนะคะ ไม่ใช้อีโก้แล้วก็ไม่ใช้อารมณ์ในการคุยกันนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ look for a sign look for a sign แปลว่าสังเกตสัญญาณ อืม สังเกตสัญญาณ จริงๆ ถ้าเราเป็นคนที่ศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูด ศึกษาเรื่องกฎจักรวาลเนี่ย ความจริงอ่ะ มันก็จะมีการ train เรื่องการศึกษา sign จาก angel อะไรหลายๆอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Angel Number ทรายที่ว่าเราเห็นตัวเลขซ้ำๆบ่อยๆ หรือว่าเหตุการณ์เดจาวู ความฝันอะไรบางอย่างอย่างเงี้ย เออ นะคะ หรือว่าสิ่งที่เป็นสิ่ง ตัวตนสูงสุดของเราคอยเตือนอยู่ภายในบ่อยๆ ซ้ำๆประโยคเดิมๆอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นทรายต่างๆจากจักรวาล จากพรหมลิขิต จากสิ่งเหนือธรรมชาติ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะคะอ่าอันนี้หมายถึงว่าให้สังเกต ให้เฝ้าระวังนะคะ สังเกตทราย อาจจะมีทรายบางอย่างที่จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเอ่อหรือว่าเทวดาผู้พิทักษ์ของคุณนะคะ Guardian Angel ต้องการจะบอกอะไรคุณบางอย่างนะ บางทีบางทีคุณอาจจะตัดสินใจผิดไป ใช้ความคิดของตัวเองอะตัดสินใจผิดไปจาก soul plan ของคุณอะไรแบบเนี้ยนะคะอ่าแล้วเขาก็อาจจะส่งทรายมาให้บอกว่าอันเนี้ยคือคุณตัดสินใจคิดผิดไปนะ ถ้าคุณไปเลือกเดินทางเนี้ยบางทีมันจะมันจะมันจะ ผิดแปลกเหมือนเลี้ยวผิดทางแล้วก็หลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะกลับมาไม่ถูกทางนะประมาณเนี้ยเพราะงั้น look for a sign คือหลังจากเปิดคลิปมานี่ได้ยินนี้ก็ให้สังเกตทรายนะคะทรายเหล่านี้นะคะด้วยฝากการฟังเสียงหัวใจของตัวเองให้มากกว่าการใช้ความคิด ซึ่งความคิดเนี่ยบางทีเนี่ยมันเกิดจากอัตตาตัวตนอีโก้หรืออารมณ์ของเราอะไรต่างๆเนี่ยอารมณ์ที่หรือว่าจิตปรุงแต่งอะไรอย่างเงี้ยบางทีอ่ะมันจะผิดเส้นทางทาง destiny จิตวิญญาณไปนะก็ให้ค่อยๆลองสังเกตดูว่าอาจจะมีทรายอะไรเนี่ยเกิดขึ้นเช่นมีใครมาคอยเตือนสติคุณมีใครมาบอกบอกคุณคุณ ได้รับทรายจาก higher self ของตัวเองนะคะว่าเออบางทีบางอย่างเราก็ต้องลดลดลงบ้างเออนะคะประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวหมอบิวขอดูจาก จากไพ่ใบถัดไปอีกนิดนึงนะคะว่าแล้วจะมีอะไรต่อ message อะไรต่อประมาณนี้ A year from now เหตุการณ์เปลี่ยนแปลง ที่ ที่ไม่ได้ตรงกับสิ่งที่คุณคิด มากนัก จะเกิดขึ้น นับจากวันที่ชมคลิปนี้เปิดนับจากวันที่เข้ามาเปิดฟังคลิปวิดีโอนี้ไปอีกหนึ่งปีนะ a year from now อ่ะคือคือสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณน่ะ นะคะบางอย่าง จะจุดมีจุดพลิก นะคะน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนึ่งอาจจะเป็นการงานเนาะเป็นไปได้แล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยหมอบิวมองว่าเป็นสอง สอง สองเหตุปัจจัยนี้นะที่จะมีการ เปลี่ยนแปลงไปอีกหนึ่งปีนับจากวันที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ เอ่อการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการที่คุณไปอธิษฐานก็ได้ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงเพราะคุณไปส่งคำอธิษฐานไว้เองก็ได้ นะคะ อืม บางที เอ่อ บางทีสิ่งเหนือธรรมชาติอย่างเงี้ย เทพพรหม อาจจะเป็นคน อาจจะเป็นเหตุปัจจัย นะ บุญธรรมกรรมแต่งบุญภาวาสนา อาจจะเป็นตัวกำหนดตัวเปลี่ยนก็ได้ ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณได้อธิษฐานร้องขอไว้ ก็ได้เหมือนกัน ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ดูจากไพ่ที่ ขึ้นมาก่อนเพื่อให้มัน relate พลังงานกันนะเนาะ มา in the near future <laughs> แล้วก็ทีนี้ฉันงงแล้วทีนี้ in อันนี้ a year from now แล้วก็ in the future in the near future ก็คือในอนาคตอันใกล้นะคะอ่ามีทั้งในอนาคตอันใกล้ กับบางสิ่งแล้วก็ a year from now นะคะ แสดงว่ามันอาจจะเกิดมีจังหวะจะโคนของมันแหละนะ ทุกอย่างมันจะเกิดมีจังหวะจะโคนอ่ามีหนึ่งฉุบสองฉุบ มีสอง timing อ่านะคะ หนึ่ง timing คือเกิดในอนาคตอันใกล้นี้ปุ๊บหนึ่งแล้วเพื่อส่งให้อีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้นอย่างชัดเจนในอีก a year from now แสดงว่ามีสอง situation แล้วในในเรื่องที่คุณจะต้องเจอเจอนะคะ เอาล่ะ แต่ก็ดูแล้วก็คือไม่น่าจะเป็น energy ที่ ที่ออกมาในทางที่ไม่ดีอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นเป็นเป็น energy ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณได้อธิษฐานร้องขอไว้เองอะนะคะอ่าแต่ถ้ามันแต่ถ้ามันเปลี่ยนอะคุณก็ต้องยอมรับด้วยเพื่อพาไปสู่จุดที่คุณอธิษฐานร้องขอไว้เองนะคะ ประมาณนั้นนะ อ่านะคะ listen โอ้ยขนลุกขนพองไหม แม่ขนลุกขนพองจ้ะ listen to your intuition อ่า ฟังเสียงหัวใจของตัวเองเยอะๆ ฟังเสียงภายในของตัวเองเยอะๆ นั่นคือคำตอบที่ดีที่สุด อ๋อ หมอบิวเข้าใจแล้ว สิ่งที่หมอบิวรับสื่อได้คือ สิ่งที่คุณไปอธิษฐานเนี่ย เขาจะไกด์ร่วมกับนะ look for sign คือเขาเขาจะไกด์ร่วมกับการที่บอกคุณมาผ่านจิตสมาธิของคุณ บอกคุณมาผ่านตัวตนสูงสุดของคุณเนี่ยบอกบอกบอกคุณในสิ่งที่คุณกำลังร้องขออธิษฐานเนี่ยเพื่อให้มันมันเพื่อให้มันชัดเจน เพื่อให้ได้คำตอบที่ชัดเจน มันจะเกิดในสองจังหวะคือหนึ่งในอนาคตอันใกล้นี้หนึ่ง step แล้วก็ไปเกิดอีกทีนึง ในหนึ่งปีข้างหน้า แต่จนแล้วจนรอดนะคะ ความหมายก็คือว่ามันน่าจะเป็นเชิงในเรื่องของทั้งความรักและชื่อเสียงการงานที่ที่ออกมา แล้วก็นั่นน่ะทั้งความรักทั้งชื่อเสียงการงานน่ะมันเกิดขึ้นจากคำ อธิษฐานของคุณไปด้วย โอเคไหมเข้าใจไหมนะอ่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็จบกันเพียงแค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าไปแล้วสวัสดีค่ะ